ไม่ใช่มันมีแฟนคลับมีแล้วก็มีฉาก
แบบพอ
พี่คะขอถามอะไรหน่อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่แอบรักใครสักคน แล้วพี่อะพูดออกไปไม่ได้ พี่จะทำยังไงคะ
แอบรักใครสักคน
ใช่ค่ะ
แต่พูดออกไปไม่ได้ ไม่รู้พูดยังไง
ถ้าแอบรักใครสักคนแล้วพูดออกมาได้ก็แบบ มันก็พูดไม่ได้
มันก็พูดไม่ได้มันก็น่าจะเก็บเอาไว้
เออมัน เก็บเอาไว้คนเดียว
ใช่ คือเหมือนเรา อาจจะ มีความสุขที่แบบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าสมมติพูดออกไปเราอาจ จะมีการ attack หลังจากนั้นที่มันแบบ มี feedback ที่ไม่ดีหลังจากนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ ฝากติดตาม หำหอม The Series ด้วยนะคะ ซีรีส์ใกล้จะออกเร็วๆนี้ พี่นะคะ พี่ตอบให้หน่อย คำถามเดียวกันเลย
ก็แบบเก็บไว้คนเดียวเก็บไว้ในใจก็ทำหน้าที่ของเราแบบ สมมุติว่าเราแอบชอบเพื่อนอย่างงี้ก็ ทำแบบปกติทุกอย่างถ้ามันมีโอกาสดีจริงๆก็ พูดออกไป คำตอบมันอาจจะมีแค่สองอย่างอะ ใช่กับไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ทำใจถ้าใช่ก็ โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่นะคะ
คำถามคืออะไรนะ
ถ้า
ถ้
ถ้ามี
าพี่แอบรักใครสักคนแล้วทีนี้พี่ออกพูดออกไปไม่ได้
รักใครแต่พูดไม่ไปไม่ได้
พี่จะทำยังไง
ก็เก็บไว้คนเดียวค่ะ คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะมีความรักในการที่แอบชอบใครสักคนหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องยากที่จะบอกมันเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปอยู่แล้วแล้วเราบอกไปในฐานะสมมุติเราเป็นเพื่อนกันถ้าเราบอกไปอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนน่ะมันอาจจะน้อยห่างลงก็ได้
ถ้าเราบอกไปมันอาจจะเปลี่ยนไป ห่าง ห่างมากกว่าเดิม
แต่ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะพูดไปแล้วก็พูดออกไปเลยดีกว่าก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นอีกเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ ขอบคุณพี่ทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>